สวัสดีวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะช้างจังหวัดตราดกัน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเรือเฟอร์รี่มาแล้ว บรรยากาศดีมากๆ ลมเย็นสุดๆไปเลย เราเดินทางมาถึงที่รีสอร์ทก็เย็นแล้วก็เลยกินข้าวที่รีสอร์ทซะเลย นี่ก็วันที่2แล้วเรากำลังเดินทางไปขึ้นเรือกันที่ไหนสักแห่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> ทางคดเคี้ยวมากๆ แล้วบางจุดก็ชันมาก เป็นการเดินทางที่โหดมากนะสำหรับเรา เพราะว่าเราไม่เคยมาเที่ยวแบบนี้เลย ตอนนี้เรากำลังจะได้ขึ้นเรือแล้ว เราอะว่ายน้ำไม่เป็น ไม่เคยลงน้ำแบบนี้เลย และไม่เคยใส่เสื้อชูชีพ ซึ่งเชยไหม ก็เชยเนาะ ตอนที่เราก้าวขาลงไปเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าเราน่าจะลงไม่ดีด้วยแหละ หน้าเราทิ่มลงไปในน้ำซึ่งเราก็ใจหายแล้ว เราก็เลยเกาะพ่อตลอดเวลาเลย หน้าเราเจื่อนมาก ซีดมาก พ่อก็คือไม่กล้าทิ้งเราเลย เพราะแบบหน้าเราไปแล้วอะ เกาะแรกของเราก็เลย ไม่ได้ดูปะการังเลย เกาะแต่เชือกอะ อันนี้ก็เป็นเกาะที่3แหละที่เขาพามานะ คือเราลงได้ดีขึ้น เราว่ายน้ำได้ดีขึ้นเว้ย เราก็เลยได้เห็นปะการังแบบเต็มๆสักที แต่ว่าก็ยังถ่ายได้ไม่ดีนะ ก็เลยได้เห็นปลาตัวน้อยๆ ส่วนพ่อเราก็ได้ดูเต็มๆตาสักที ไม่ต้องห่วงเราแล้วเพราะเราพอไปได้แล้ว เกาะนี้เราสามารถไปให้อาหารปลาแบบใกล้ชิดได้เลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลงไป เพราะว่าเหนื่อยแล้วอะเลยถ่ายพี่ที่ลงไปมาแทน <laughs> โคตรเท่อะครับน้องๆ สภาพพ่อเราหลังจากดำน้ำก็คือหลับไปเลยจ้ากลนด้วยจ้า แต่ว่าเสียงเรือดังกว่า ไปมาครบ4เกาะแล้วแต่เกาะที่2เนี่ยเราก็ไม่ได้ลงเนาะ เพราะว่าเกาะที่2ไม่มีปะการังให้ดูเราก็เลยไม่ได้ลงไป ไปกลับที่พักกัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปตกหมึกกัน ซึ่งตรงนี้เป็นโค้งหักศอกมากๆ เสียวสุด ขึ้นเรือที่เดิมเลย แต่ว่าเรือลำนี้จะเล็กกว่าเรือที่เราไปตอนเช้า วังเวงไหม บนเรือตกหมึกก็มีอาหารให้ด้วยนะ น้องต้นน้ำตกได้คนแรกเลยอะปังสุด แล้วคือตกได้หลายตัวมากเลยนะในวันเนี้ย ดูสิ หน้าลุงคนที่พามาคือภูมิใจต้นน้ำมากๆอะ
ท่ามกลางชายทะเลนะ อยู่กลางทะเลนะครับ ตอนนี้ อ้าว โอเคยก
จานนี้เป็นหมึกสดที่พวกเราตกได้กัน ซึ่งต้นน้ำก็คือ top form แต่เรากับแม่เราก็คือไม่ได้สักตัวจ้า
นะครับ หมึก สดๆจากทะเลขึ้นปุ๊บหั่นปั๊บ เดี๋ยวจิ้มก่อน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
บอกลุย
นี่ จิ้มจิ้มหน่อย
<laughs> อร่อยเหรอ
สุดยอด
ภาพนี้คือหน้าแม่เราก่อนจะเมาเรือนะ <laughs> ขากลับก็คือไม่ต้องพูดจ้า ไปเราก็จะกลับที่พักกันแหละ พรุ่งนี้เราก็กลับแล้ว บ๊ายบายนะเกาะช้าง